สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูสินค้า การทำเป็นหน่วยแพ็คลังโหลเพื่อที่จะตัดสินค้า คือเราอาจจะทำแพ็คลังโหลของสินค้า ที่ขายเป็นยกลังได้นะครับ ในลักษณะ เช่นโค้กนะครับ ผมจะสร้างโค้กตัวนึง เป็นสินค้าจัดเก็บได้ ราคาขายนะครับ ขวดละยี่สิบห้านะครับ โค้กราคาขายขวดละยี่สิบห้าผมจะใส่เป็น หมวดเครื่องดื่มนะครับ การทำ <coughs> อาจจะ ทำเป็น โค้ก ขวดละยี่สิบห้านะครับ จุดขายใส่เป็นหมวดเครื่องดื่มนะครับ ผมตั้งขวดละยี่สิบห้าตามนี้ ครับ กดบันทึกนะครับ ที่สำคัญคือเลือกเป็นสินค้าที่จัดเก็บได้นะครับ อ่ะส่วนอีกตัวหนึ่ง ผมจะสร้างเป็น โค้กลัง โค้กลังนะครับ ลังสิบสองนะครับ แล้วผมจะตั้งเป็นสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ สิบสอง ปกติ สิบสองคูณยี่สิบห้า นะครับ เป็น สามร้อย แต่ผมอาจจะขายที่ สองร้อยแปดสิบ นะครับ ตั้งเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ ไม่สามารถซื้อได้นะครับ แต่ขายได้ โดยที่ ใช้เป็น หมวดเครื่องดื่มนะครับ ทีนี้ เราสามารถตั้ง บาร์โค้ดได้ต่างหากเลยนะครับ บาร์โค้ด ที่เป็นลังกับบาร์โค้ดที่เป็นชิ้นเป็นคนละสินค้ากัน ทีนี้ ใน เมื่อเราตั้งแบบนี้แล้วก็คือ สำคัญเช็คอีกครั้งนะครับ ราคาจะเป็นราคายกลังเนาะ ทีนี้ สินค้าประเภทเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ขายได้ซื้อไม่ได้ ทีนี้เราจะมาดูโค้กนะครับ เวลาที่ ทำผูกการ ผลิตตรงนี้นะครับ ทำบิลวัตถุดิบ ตรงโค้กลังเนี่ยนะครับ กดสร้างนะครับ โค้กลังสิบสองนะครับให้ไปตัดสต็อก ของ โค้กขวดนะครับ โค้กขวด จำนวน สิบสอง ชิ้นนะครับ แล้ว ให้ติ๊กตรงคิดตรงนี้นะครับ โค้กลัง สิบสอง ตัดโค้กขวด จำนวนคิดใส่ สิบสอง นะครับ นั่นนั่นแปลว่าโค้กลังโค้กลัง สิบสอง โค้กลัง สิบสอง จำนวน หนึ่ง ชิ้นเนี่ยจะมีโค้ก ขวดอยู่ สิบสอง ขวดนะครับ ติ๊กตรงเป็นคิดนี้ด้วยนะครับ เมื่อทำบิลวัตถุดิบเสร็จแล้ว หนึ่งลังนะครับมี สิบสอง ขวด ซึ่ง หนึ่งลังเราขาย สองร้อยแปดสิบ นะครับ จากนั้นเราทำการจัดซื้อนะครับ จัดซื้อจัดซื้อเข้ามานะครับ ผมจะซื้อโค้ก ทำการซื้อโค้กนะครับ เข้ามาจริงๆโค้กเนี่ยก็จะมีโค้กเดียวเราจะสังเกตว่า โค้กเนี่ยจะมีโค้กที่เป็นขวด ผมจะสั่งซื้อมา สิบ ลังก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขวดนะครับ ต้นทุนอาจจะ มาที่ ยี่สิบ ราคาต่อหน่วย ยี่สิบ นะครับ ติ๊กภาษีออกก่อนนะ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ได้โค้กมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ขวดนะครับ ยืนยันการสั่งซื้อ แล้วก็ รับสินค้านะครับ ตรวจสอบ ถ้าเราดูที่สินค้าคงคลังนะครับ เราจะเห็นแล้วว่ามีโค้กเข้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบ ขวดนะครับ เป็นโค้ก หนึ่งร้อยยี่สิบ ขวด อ่ะ ทีนี้ เราไปขายของกันดีกว่า ในหมวดสินค้านะครับ เครื่องดื่ม เราจะเห็น เราจะขายโค้กหนึ่งขวดก็ได้นะครับ อ่า ยี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วเราจะเห็นโค้กในสต็อก เหลือเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ แต่ถ้าผมขายโค้กสิบหนึ่งลัง สองร้อยแปดสิบ เนี่ย แล้วเราจะเห็นว่า มันตัดสต็อกไป สิบสอง เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ด ก็ตัดไป สิบสอง นะครับ ดังนั้นถ้าเราซื้อ สองร้อยแปดสิบ กับอีก ยี่สิบห้า นะครับ รวมเป็น สามร้อยห้า หนึ่งลังกับ หนึ่งขวด ก็จะเป็น รับเงิน ก็จะตัดไป สิบสาม ขวดนะครับ อ่า สิบสาม ขวด ซึ่งมันจะทำให้เราเห็นว่า อ่า หนึ่งลังก็จะได้ราคาลัง หนึ่งขวดก็จะได้ราคาขวด อ่า ตามนี้นะครับ ซึ่งสต็อกก็จะตัดไปถูกต้อง สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือ เราจะต้องมีการ ผูกบิลวัตถุดิบ นั่นก็คือ ตั้งสินค้าเป็นสองสินค้านะครับ โดย สินค้านี้นะครับใช้ขายหน้าร้านแล้วก็ทำบิลวัตถุดิบให้มันตัดสต็อก โค้กขวด ตัดโค้ก เล็กไป สิบสอง ขวดนะครับที่ตรงนี้